โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วท่านผู้ชม ยังไม่เจอไข่นะครับ ลองดู เฮ้ยไข่ ไข่ไข่ไข่อุ้ย ไข่ใหญ่ด้วย เอาแล้ว มือกล้องกล้องจับหน่อย อ๋อ เปิดทางนิดนึง อ้าวหัวไปจะปุ่นแล้วก็หางอยู่ลุ่มไม่ได้จะแล้ว คงต้องมีฮะ
หูหลอก หูหลอก
ต้องมีอีกหลังต้องมีอีกหลัง พาทุก นี่ไข่ ไข่ใหญ่มาก นี่ พาทุก โอ้ย
ยังหอม
ฮะ
ยังหอม
โอ้ ไข่ไข่ไข่ ตะกล้องเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ
ฮะ
หอมมากครับ
เออ
กลิ่นดีกลิ่นดี
กินดี เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ นี่เจอไข่ ยา มามามา เอ้ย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  เอ้ยไข่ทั้งนั้นไข่ทั้งนั้น กล้องดูใกล้ๆหน่อย วึบเข้าไป มืดนิดนึงครับนี่ครับ ไข่ทั้งนั้นเลย อยู่ลึกหน่อย นี่ครับสวยนะครับวันนี้ มีไข่แล้วมีไข่แล้ว ประมาณ สองเมตร สองเมตรสองเมตรได้อยู่ จากด้านบนนะครับนี่สองเมตร หอมหอมหอม ไม่เสียเที่ยว โอ้โห ตายตายตาย โอ้โห ไข่ทั้งนั้น โอ้ คุ้มมาก ถ้าเจอแบบนี้ ตบมือเลย <laughs> นี่ครับขุดวันที่อะไร นี่เลย
สอง
วันที่สองเดือน
กุมภา
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหกมั้ย
หกห้า
เวลาสี่โมงเย็นนะครับเกือบห้าโมง มีตัวอ่อนแล้วครับผม เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ โอ้ จัดไปเอก
อืม
โอ้
สวยจัด
แต่กล้องคุ้มไหมครับ
คุ้มครับ
โอ้ มันนั่นไม่คุ้มไม่ได้ครับลงมาสองเมตรกว่า
ขอหอมกสมหอคุ้มเนาะ
อืม ห่อหมกร้อนๆ โอ้
ว้าว
ว้าว ไข่ล้วนๆ ไข่ล้วนๆ
โอ้หลายเนาะ โอ้แม่เนี่ย
ไข่ล้วนๆ ต่อแขนได้ไหม
มันมีขาไหนเอามาต่อปากก่อนนะ
เออต่อปากก่อน
เอ้ยขาบดนั่นนะ
ขออนุญาตต่อก่อน ว้าว
อืม ผลงานต่อทัพพี <laughs> ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องนะครับ
<laughs> ไปแล้วขากล้อง
ขากล้องไปแล้ว เอาหมดตอนนี้ เรียกว่าการประยุกต์นะครับ ยุคนี้ครับประหยัดได้ก็ต้องประหยัด
<laughs> หมูก็แพง
เออ น้ำมันก็แพงครับ ใช้ขาตั้งกล้องเลยครับ เสียสละ อืม เจ้าจอร์ดมันสวยมาก ช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ ครับผม ก็ ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ข้างล่างด้านล่างนี่น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วแต่มันมีอีกรูหนึ่ง ครับผมมีอีกรูหนึ่ง รูข้างบนรูด้านบนนะครับ ด้านบนไม่รู้ว่าจะ เป็นอีกมีอีกรังไหม น่าจะมีอีกรังหนึ่ง เดี๋ยวเราปิดรูด้านนี้ไปก่อน เยอะไหม น่าก็ โอ้เยอะอยู่ มีไข่นะครับผม เป็นกิโล ถ้าล้างมาก็เป็นกิโลนะครับเป็น ตัวอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็หลุมแมงมันเหลือง ครับผมขุด เริ่มฤดูการขุดแล้วครับกิโลกรัม ถ้าเป็นตัวอ่อนก็น่าจะ สองพัน แล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน แต่ถ้ารวมไอ้ไข่เม็ดเล็กๆก็น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย ครับตรงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่า ตัวอ่อนโตนะครับ โอเคครับผมก็ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันครับก็วันนี้ก็น่าจะไปพักผ่อนละ ลงมา ประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าครับลงไปด้านล่างอีก ครับผมวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ลองตัว